Whole world waiting for us time to go, escaping gravity. We'll be rising high above the rain. Sunset never gonna be the same. Thunder pulling us to outer space, escaping gravity. Escaping gravity.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Nine_SOM วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun 3D อัปเดต 25.4 นั่นเองนะครับผมกิจกรรมลอตเตอรี่วันนี้นะครับผมก็จะมีชื่อว่า Ultimate Heroes Lottery นั่นเองนะครับผมจะมีอาวุธใหม่ทั้งหมด 3 อันด้วยกันนะครับผมก็ได้เปิดทั้งหมด 39 กล่องเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนออาวุธทั้งหมด 3 อันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมและจะมีทั้ง skin ใหม่ตัวละครจากในเรื่องดาดาดันนะครับผมถ้าเกิดใครเคยดูจักเป็นอย่างดีนะครับผมอาวุธแรกมีชื่อว่า S Rank Base นะครับผมมีความภาพ 403 เป็นอาวุธมีดระดับเทพโจมตีไว 89 เดินเร็ว 90 สามารถโจมตีมีดได้ติด Berserk และสามารถกันฆ่าศัตรูเพิ่มโบนัสแต้มนั่นเองนะครับผมอาวุธที่ 2 มีชื่อว่า Gojo's Wrath นะครับผมมีความภาพ 403 เป็นอาวุธสไนระดับเทพยิงระยะไกล 67 บรรจุกระสุน 9 นัดเดินเร็ว 65 สามารถยิงเป็นเลเซอร์ได้ และสามารถซูมเอ็กซเรย์ผ่านทะลุกำแพงนั่นเองนะครับผมและอาวุธสุดท้ายก็จะมีชื่อว่า Monster Hotpot นั่นเองนะครับผมมีความเป็นภาพ 423 เป็นอาวุธ Heavy ระดับเทพยิงระยะไกล 71 บรรจุกระสุน 3 นัดเดินเร็ว 50 สามารถยิงเป็นจรวดได้ทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้อุปกรณ์เสริมนั่นเอง และรวมถึงการโหลดกระสุนเพิ่มเลือดและเกราะนั่นเองนะครับผมความสามารถของเซต Ultimate Heroes Lottery นี้นั่นก็คือสามารถกันพิษกันเลือดไหลและกันไฟไหม้นั่นเองนะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแนว Pixel Gun 3D เก่าๆนะครับผมสามารถกดย้อนดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผมมีเล่มนี้นะครับผมเวลาจะใช้นี้นะครับผมก็จะมีแค่ 2 เล่มด้วยกัน และฆ่าศัตรูปุ๊บสามารถเพิ่มโบนัสแต้ม point นั่นเองนะครับผม แต่ที่แปลกกว่านั้นก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูยิงเราปุ๊บแล้วเลือดเราลดปุ๊บก็คือ Berserk ในที่นี้ก็คือเราโจมตีศัตรูแรงขึ้นไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดจะเล่นแบบมีปาร์ตี้ก็ทำได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเล่นกับนี้ แต้มมันจะสูงนะดูดิ ชัดเจนครับมีดนี้เพิ่มแต้มได้ ต่อมาอาวุธที่2ก็จะเป็นอาวุธของปืนสไนโกโจนั่นเองนะครับผมใครเคยดูอนิเมะก็คงจะรู้จักว่ามันมาจากเรื่องอะไรนะครับผม นี่นะ ต่อมาอาวุธสุดท้ายก็จะเป็นอาวุธแนวระเบิด มันจะเป็นเกี่ยวกับหม้อต้ม อาหารนะแล้วก็เป็นอาหารของ monster ด้วย นี่ก็จะมาจากเรื่อง dungeon ด้วยนะครับผม โหลดกระสุนปุ๊บเพิ่มเลือดเกราะด้วยชัดเจนครับ ปืนสไนโกโจนี้มันก็ยิงปุ๊บโหลดไวกว่าเดิมนี่แน่เต็มเต็ม ยิง jetpack ได้เต็มเต็ม ดีไซน์ก็ถือว่าเท่อยู่นะครับผมมีนี่ก็มาจากในเรื่องอนิเมะดันดาดันนะครับผมส่วนสไนก็คือเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเทพอะไรบางอย่างผมจำไม่ได้ผมไม่เคยดูนะครับผมและสุดท้ายก็จะเป็นแนว มันจะมีอันนี้แนว dungeon ใต้ดินนะครับผม โดยรวมนะครับถามว่าอาวุธไหนดีสุดสำหรับอันนี้ผมยกให้ปืน snipe ก่อนน่าจะยิงชอบดี ส่วนปืนระเบิดนี่ก็ถือว่าได้นะรวมถึงมีดสามารถนี้ถือว่าดีหมดใช้ได้ มีดในที่นี้คือสามารถเล่น map teamfight ก็ได้ deathmatch ก็ได้นะ ก็คือแบบมีดปาร์ตี้นั่นเองก็ทำได้แต่ damage นี่ถ้าเกิดว่าศัตรูยิงตัวหรือ ฆ่าเราปุ๊บมันก็จะเพิ่ม damage ไปด้วยนะครับผม บอกตรงมีดเล่มนี้ก็ถือว่าเท่ดีนะครับผมปั๊บ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อือหือ อือหือ อือหือไม่ทัน สังเกตว่าอาวุธที่ผมถือมันจะเป็นอาหารมันมี monster ด้วยนะครับผมมันมีหน้าตามันมีชีวิตขึ้นมาด้วย กินปุ๊บอร่อยทีเดียวถ้าเกิดอยากจะทำแต้มนี่ก็สามารถใช้มีด ได้ bonus point นั่นเองนะครับผมจิ้มจิ้มจิ้ม เปี้ยง snipe นี้ยิงระยะไกลได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถซูมปุ๊บ เห็นไหมครับสามารถยิงเห็นทะลุกำแพงได้แต่เราไม่สามารถใช้ปืน snipe นี้ยิงกำแพงนั่นเองนะครับผม โหลดกระสุนนี่ก็ ถือว่าแบบปกตินะครับผม ต่อมาก็เป็นหม้อต้ม สับปะรด เห็นไหมครับเพิ่มกอดด้วยนะครับผมชัดเจน ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมขอเปลี่ยนเป็นยาเทอร์โบนะครับผม ก็จะเป็นร่างแมวนั่นเอง ก็เหมาะกับตัวละครที่มาจากอนิเมะเช่นกันนะครับผม มันก็เลยเป็นแพ็กทีมไปหน่อย และแน่นอนว่าแบบนี้มันจะไกลๆผมจำเป็นต้องใช้ปืนตะขอนั่นเองนะครับผมขอเปลี่ยน อาวุธบางอันเท่านั้นนะครับผม ให้แมวเทอร์โบโจมตีนั่นแหละครับเต็มๆ ดูสังเกตว่าแมวเทอร์โบนี้มันแบบไม่เพิ่มเลือดนั่นเองนะครับผมแสดงว่ามันจะเพิ่มเลือดเรานั่นเอง ยิงแบบซ้อนคู่เต็มๆ โอเคเอามีดจิ้ม bonus point เยอะ ดีนะไม่ release คือในทีนี้แบบว่าศัตรูแย่งเรา kill มันจะได้ bonus point นะอันนี้คือเราฆ่าศัตรูปุ๊บได้โบนัสแต้ม2เท่านั่นเองนะครับผม ก็เลยได้แต้มเยอะกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับผม แน่นอนว่าช่วงนี้ใกล้วันสงกรานต์เนี่ยครับผมก็จะมาลงคลิปแนวรีวิวปืนนี้แล้วก็แนวการ์ตูนนั่นเองนะครับผมก็รอติดตามต่อไปนะครับผม จิ้ม แต้มก็35คือผมไม่จำเป็นต้องใส่ มันเป็นโบนัสเซตของ bonus point แต้ม2เท่านะครับผมไม่จำเป็นต้องใส่เลยเพียงแค่คุณใช้มีดนี้ฆ่าศัตรูปุ๊บได้แต้มเยอะด้วย แต่ขอย้ำนะว่าคุณจะต้องใช้แหวน ในการเล่นด้วยนะครับผมที่ผมใส่อยู่ บับ สไนนี้สามารถเล่นแบบจูแค่สปาได้นะครับผมเป็นส่วนตัวเวลาเล่นกับ แมปอื่นๆ บับ ตอนนี้เจอคนแรกจริงๆแล้วจะมีบางคนใช้ปืน jetpack ไม่ก็ปืนตะขอ กระสุนแบบ กินข้าว ครึ่งแกะเกาะ ไปยัง2 ต่อ 2ซะด้วยเปี้ยงเต็มเต็มปืนสไลโกโจ ยิงไกลได้ ปืนตะขอปืนตะขอไม่โดน ไกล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 มากไกลมาก มีแค่2อาวุธนี้น่าจะเล่นพอได้อยู่มีก็ได้นะถ้าเกิดเราต้องใช้แหวนก่อน นี่แหละ หลับอาวุธบ้าง2 ต่อ 2นี่ก็มันยังพอแฝงอยู่ ไม่โดน เปรี้ยง ปั๊บไม่โดน ปั๊บ เห็นไหมครับว่าเวลาผมซูมปุ๊บเห็นทะลุกำแพงได้ชัดเจน ไม่โดนอีกแล้ว เปรี้ยง โหดกระสุนปั๊บ เขามีอาวุธที่พุ่ง แต่ว่าใช้มีดจิ้มจุ่ม จิ้มเข้าไปโอ้โห damage แรง แต้มก็เยอะด้วยนะครับเห็นไหมครับผม แต่เวลาใช้มีดแบบคู่กับแหวนนี่ก็พอได้อยู่ บับ อย่างแรงจัด เต็มเต็ม ตัวกระสุนกินข้าวก่อน นั่นแหละ เต็มเต็ม ขนาดยังมี jetpack ก็ยังปาโดนบอกตรงนั้นถ้าเกิดว่าเจอคนแบบนี้ก็ยังแบบพอเล่นได้บ้างนะครับผม สไนนี้เล่นไกลได้ชัดเจนปืนตะขอนี้ก็พอช่วยได้อยู่ถ้าเกิดคุณไม่มีตะขอนี้จะเดินลำบากแล้วก็นานไปด้วยนะครับผม ส่วนตัวถามว่าอาวุธ3อันนี้มันดีหมดไหมก็ถือว่าดีหมดนะ โดยเฉพาะอาวุธแนวอาหารเนี่ยผมชอบแล้วก็ดีไซน์ดีสุดนะครับผมต่อไปเป็นแบบก่อนนะครับผมซูมตรงทะลุกำแพงปุ๊บจะเห็นศัตรูเลยและการซูมนี้สังเกตว่ามันแปลกตาอาวุธอื่นนะมันจะเป็นรูปฟันเฟืองซะมากกว่าแต่ก็ ไม่ได้สำคัญอะไรมากแต่ว่าดีไซน์มันเท่ดี ผมชอบ snipe นะ แล้วก็มีด้วย ดีไซน์เท่แต่ว่าเรื่องความสามารถนี้ก็จะมีความแตกต่างที่ได้ชัดเจน กินข้าวอาหารก่อน เกิดถึงที่แล้วอุ๊ยตอนนี้เจอคนจริงๆแล้วไม่ใช่บอทธรรมดาจิ้มจิ้มอุ๊ยอุ๊ยติดเสน่ห์ตีไม่เข้า นี่แน่ โอ้แมทเทอร์โบ ตีให้ขอบคุณครับ โอเคตอนนี้ผมใช้บาเรียกันไว้ก่อนนี่ ทีนี้ก็จิ้มจุ่มสบายแล้วทำอะไรไม่ได้ยกเว้นอาวุธมีด ถึงแม้มันจะมีฤทธิ์แค่นิดเดียวโมดูลสีฟ้าผมใช้ความสามารถคือเป็นโบนัสเป็นโล่นะครับผม ส่วนสนามนี้ผมขอแค่เปลี่ยนสีเป็นสีม่วงแทนผมสลับสีนะครับผมจะได้เล่นง่ายๆขึ้นถ้าเกิดไม่จำเป็นต้องใส่สีเดียวกันก็ได้เพิ่งระเบิดอีก กินข้าวมีเห็ด บับปานระเบิด เห็ดระเบิดนี่แน่ ไปอย่าง บอกตรงนะหานี่ก็ ถ้าเกิดอยากจะให้ reload กระสุนเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนสลับโมดูลได้เลยนะครับ สไลโกโจนี้มันก็เท่นะ นี่แน่ โอ้โห วิทยุนี่ก็ระวังดีๆนะครับ เอาที่มันติดเสน่ห์หรืออ่อนแอลง อาจจะตีเบาลงไปได้ ตกแมมอีกเอ้ยเกือบผิด จิ้ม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  แบ็กแมนแบ็กแมน แบ็กแมน อันติมามอัด นะ เวลายิงตรงที่มันมีบล็อกที่มันมี ไอ้ที่เป็นโฮโลแกรมก็ตายยิงไม่เข้าเลย เฉพาะแมปนะถ้าเกิดเป็นอื่นๆจำลองไม่รู้มันยิงเข้าหรือเปล่า ติดสนิทติดสเน่นี่เนี่ยติดอ่อนแอลงอีกโอ้ยแต่แล้วก็อย่างนึงคือผมใช้ผ้าคลุมแต่งเองนะครับผมไม่ได้ใช้ผ้าคลุมแบบการสถานะไม่สามารถโดดได้นะเลยผมขอเปลี่ยนแค่ผ้าคลุมธรรมดานะครับผมแต่ยังไงก็ตามนะครับว่าอาวุธนี้ก็ยังมี ข้อดีอย่างหนึ่งนะสำหรับผมโดยเฉพาะอาวุธระเบิดผมชอบสไนนี้ถ้าเกิดคุณจะเล่นแบบพีเคสบาทำได้แน่นอนนะครับผมส่วนมีก็เล่นแมมมีปาร์ตี้ได้เช่นกัน นั่นแหละครับผมก็คือทั้งหมดของอาวุธสามอันเหล่านี้นะครับผม ส่วนสัตว์เลี้ยงของแมวเทอร์โบนี้ผมอัปเกรดจนถึง65นะครับผมฉะนั้นก็ ผมอัพ จนตันแล้วนะครับผมนั่นแหละครับก็คืออาวุธทั้งหมดเซตที่มีชื่อว่า Ultimate Hero Lottery นะครับผม ถือว่าอาวุธสามอันนี้ก็ยังถือว่าใช้ได้ดูดีนั่นเองนะครับผมแค่นี้ครับก็สมควรแก่เวลานะครับผมถือว่าผมรีวิวของ Pixel Gun 3D ใน Lottery ครบทุกอย่างแล้วนะครับผมต่อไปก็จะเป็นรีวิวของกิจกรรมอีเวนต์เสริมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้ผมมาซบต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยและสวัสดีวันสงกรานต์นะครับผมสวัสดีครับ